ต้องบอกว่าล่าสุดธัญญ่าอาร์สยามนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังถูกโยงเล่นของไม่ยอมแก้เจอของเล่นกลับจนชีวิตพังเกินเยียวยาเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้วงในอย่างเต๋าทีวีพูก็ได้โพสต์ข้อความหลังนางเอกนักร้องดังได้เล่นของแต่ไม่ยอมแก้ชีวิตพังยับเกินเยียวยาโดยระบุข้อความว่าขอเยอะขอทุกอย่างแต่ไม่เคยแก้ของคนเล่นของเลยเล่นกลับนางเอกนักร้องดังเล่นของแต่ไม่ยอมแก้นะวันนี้ชีวิตพังเกินเยียวยาและล่าสุดธัญญ่าอาร์สยามนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังถูกโยงเล่นของไม่ยอมแก้เจอของเล่นกลับจนชีวิตพังเกินเยียวยาซึ่งเธอนั้นก็ได้กล่าวว่าไม่ใช่เธออย่างแน่นอนเห็นคลิปหนึ่งที่เขาออกมาพูดมีหลายๆเพจหลาย TikTok ด้วยที่ออกมาพูดถึงประเด็นที่มีอักษรย่อออกมานะคะว่านางเอกนักร้องดังเล่นของแล้วไม่ไปแก้แล้วของเข้าตัวเองอะไรสักอย่างซึ่งพอไปอ่านในคอมเมนต์แล้วอักษรย่อมันมาตกอยู่ที่หนูแล้วคนก็บอกว่าหนูอะเคยโดนของหรือเปล่ามีโยงมาที่หนูเยอะมากนะคะแล้วมันมีต่อท้ายด้วยนะคะว่าตอนนี้ชีวิตคือพังมากก็ถามว่าถ้าเรื่องเคยโดนของไหมหนูเคยโดนของนะคะเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ปรักปรำว่าใครเป็นคนทำแล้วก็เคยไปเล่าในรายการเดอะโกดเรดิโออันนี้ก็ไปหาฟังกันเองนะคะอาการอะไรยังไงนะคะแต่ในส่วนของที่เคยไปทำของใส่ใครไหมหรือตัวเองเคยเล่นของไหมไม่เคยนะคะทุกคนแต่ยอมรับว่าเป็นนักร้องสายมูจริงๆมูแบบว่าทำบุญบ่อยไปวัดบ่อยหรืออาจจะมีลงหน้าท้องบ้างก็เหมือนคนที่ชอบทำบุญแล้วก็สายมูปกตินะคะแต่ว่าไม่เคยไปทำของใส่ใครแน่นอนแล้วตอนนี้ชีวิตคือดีมากนะคะแล้วก็กำลังค้าขายรุ่งเรืองธุรกิจการงานคือดีมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นอักษรย่อที่มาลงที่ธัญญาไม่ใช่นะคะทุกคน